สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการ เปลี่ยนสาย กีตาร์ครับ แต่ว่าเป็นแบบพี่น็อต Retrospect นะครับ คือเราจะใช้ ชุดเจ็ดสายนะครับ มาทำการใส่ในกีตาร์หกสาย แล้วก็ drop drop ตามพี่น็อตนะฮะ เป็น ชุดนี้เป็น D'Addario นะฮะ เป็นแบบเจ็ดสาย นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาถอดสายกันก่อนนะครับ สายชุดเก่านี้ผมก็ใช้มาแบบ เปลี่ยนตั้งแต่ปีปีที่แล้วนะฮะ แล้วมันเก่ามากก็เลย อยากจะเปลี่ยน ใช้ครีมครีมตัด ไปเลยนะฮะ อันนี้มันจะมีแบบ ที่หมุน เราก็ใช้ครีมตัดแบบ ตัดสายมาแล้ว ก็ดึงออก ได้ออกมาเป็น นี่นะไม่มีสายแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาเช็ดแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ผ้าเช็ดเรียบร้อยนะฮะ เราจะทำการแกะสายชุดใหม่มาใส่กันเลย สายอันนี้ผมซื้อมาจากร้าน Yes Guitar นะฮะ ตัวอีลงนิดนึง นี่ก็คือสาย เราจะเอา สายหนึ่งสองสาม แล้วก็ห้าหกเจ็ดนะสายสี่เราจะทิ้งไป ทิ้งไปเลย อันไหนคือ สายหนึ่งสองสาม ขอดูแป๊บ อืม นี่นะฮะมันก็จะมีเขียนบอกว่า สายไหนเป็น เบอร์อะไร สีอะไร ดูซิ สายสี่เป็นสีดำนะฮะ อ๋อ ใส่ใส่กันเลยแล้วกัน สีทองแดงก็คือสายเจ็ดนะครับ เรามาใส่สายเจ็ดกันก่อน ผมจะใช้ที่หมุน ใส่เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ตั้งสายเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าตั้งสายยังไง ต่อไปจะเป็นสายห้า สายห้าก็คือ สายหก งงไหม คือเราเอาสายหกมาใส่ เป็นสายห้า สายหกจะเป็นสี สีทองเหลือง เขียนไว้ว่า brass นี่สายที่สองเราก็ใส่เรียบร้อย ต่อไป สายสี่นะครับเราก็เอา สายห้าหมุดหมุดเป็นงี้สีแดงนะฮะ เห็นไหมเนี่ยสีแดง ใส่ สามสายผ่านไปนะครับ ต่อไปจะเป็นสายสาม สายสามจะเป็นสีเขียวนะฮะ นี่ สีเขียว ส่วนสีดำเราก็จะทิ้งไป โอเค สายต่อไป สายต่อไปนะฮะเป็น สายสอง สายสองสีม่วงนะฮะ โอเค ใส่เสร็จแล้วห้าสาย ต่อไปเป็น นี่ สายหนึ่งสีเงินนะฮะ โอเค เสร็จแล้ว เราจะมาตั้งสายกันนะฮะ นี่ สายหนึ่งจะเป็น E นะหนึ่งสองสามจะเป็นเสียงปกติ ตั้งสายบนก่อนดีกว่าเนาะ เอ่อสายบนจะเป็น B flat นะฮะ สายห้าเป็น F นะฮะ F สายสี่เป็น C C นะฮะ สายสามเป็น G สายสองเป็น B นะฮะ สายหนึ่งเป็น E นะ แล้วก็มาตั้งใหม่ ตั้งสายเสร็จแล้วฮะมันก็จะได้เสียงนี้ โอเค ต่อไปเราก็จะมาตัดสาย ส่วนเกินกันนะฮะ นี่เราตัดสายเสร็จแล้ว ตั้งใหม่นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ เมื่อกี้ก็เป็นเสียงที่ใส่สายใหม่ แน่นปักปักโอเคครับ วันนี้ก็จบแล้วนะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ สายที่ซื้อมานี่ก็ชุดละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ลองไปหาซื้อกันได้นะ โอเค สวัสดีครับ